กาญจนบุรี ดินแดนที่สุขสันต์อาจินแดนอุดมด้วยทรัพย์สินพื้นแผ่นดินทองของชาติไทยดินแดนสวยประหลาดธรรมชาติเลอล้ำถิ่นใด งามทำทาน้อยใหญ่
ชั่วคราวอ่ะ
เพลินใจเมื่อยามได้ชม
ลุงเล็กเป็นไง สวย บอกนี่ข้างหลังคืออะไร
ข้างหลังคือเขื่อืนศรีนครินทร์
ค นตามครั้นมาน้ำตก
เออ
ปลิวตกคลื่นรมเสียงคลื่นครัน
present present วันนี้ได้กี่ par
เห็นไหมชาว แอลเอดูซะ
คลอปลิวพรมอยู
เอ้
่
ยตีกอล์ฟเสร็จนั่งนั่งชายนั่งริมเขื่อน
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ่าฮะ
ใจโยกทำใหญ่น้อยสวยหยดย้อย
สบาย ความสุขมีความสุข มีความสุข happy
ทุกคน happy เป็นแถวเลยวันนี้
แลดูประการ
ร้อยยี่สิบอย่าลืมนะหลุมละร้อยยี่สิบ
วันนี้เล็กตีไข่แตก
เออ
ไข่แตกแตกไข่ไข่แตก
ให้พี่ได้กี่ par
จัง
สามสอง par ลุงเล็กได้กี่ par
สี่ครับ
อ่าพี่ได้กี่ par
หนึ่งพา
อ่าพี่ต่อยได้กี่ par
หนึ่งพา
โอ้โหได้รางวัลกันเป็นแถวเลย
แล้วพี่แล้วพี่เป๊กได้เท่าไหร่
ได้สอง par
โอ้
สองพาแต่ได้ตังค์ป่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ตังค์ใครไป
วังตะเคียนชวนฝันรำพึงงามสุดงามทำดาวดึงสวยติดตรึงงามซึ้งไม่ไหว
ชนให้พี่หมดเลย
มีหินย้อยหน้ายนสวยเราหยดหยาดเพชรเพลิดพรายชวนให้ชมมินายดังประกายน้ำค้างน่าชม เปรียบดังทิพย์แดนที่มานสวรรค์สร้างชั้นพรหมเว้นชานรื่นรม ด้วยทิวทัศน์เพลิดเพลา การสวรรค์บนดินซึ่งที่จินงามเฉิดเฉลา มีเคยอับเฉานี่แหละแคว้นเราเมืองกาญ
ว้าวว้าวเสียงรถไฟวิ่งไปหรือไทยครื้นเครง เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเราเพลินชมไพรนั่งรถไฟถึงในไซโยก โยนทุกใดในโลกสู่ไซโยกไป มนไซโยกติดตรึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนนี้เลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ลมยามเย็นพัดทานไหลล่องแสงทองอาราม มองดูความงามธรรมชาติสร้างไว้ ดุจดังเป็นมานีสินอันมีค่าหาซื้อไม่ได้ งามเพลินใจหากใครได้ชม มนต์ไซโยกติดตรึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนนี้เลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ซึ้งใจเจ้าส่องแสง
แล้วก็กดอะไรแล้วกดอีกที
ซึ้งใจ
ผมเคลียร์ให้ดูดิ
เจ้าส่องแสงงา
อ่ะเชิญงั้นเดี๋ยวพี่จะต่อ อ๋อ
ม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เล็กหันไปบอกทีวีหน่อยทีวีถ่ายทอด
สนามนี่ดีจริงว่ะ
เล็กแต่บอกว่า Present หน่อย
เอ่อ วันชัย สุรีอยู่ไหน รีบๆมาหน่อยนะ เขารออยู่
<laughs> ดูนิ้วดูนิ้วดูนิ้ว โอ้โห
มาโฮอินวันที่นี่หน่อยแล้ว
เชิญฮะก่อน หลุมที่หกครับ ช็อตที่สอง
On เปล่าจะ on น่ะ
เอ่อยังไม่ออกนะตีวาง
อ่ะเอาให้ on เลย
<laughs>
เยี่ยมมากเลย
โอ้โหตามดอกเล็กเลย
โอ้โห ไปไหนอ่ะ จบเลยจบข่าว ทำให้ลุงเล็กดูใช่ไหมเนี่ย
Okay.